เอาละครับเพื่อนๆก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะวันนี้นะฮะเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกมลิหรือว่าเกมเศรษฐีของเรานั่นเองนะครับก็เป็นของทางด้านอีเวนต์ใหม่นะครับก่อนจะไปเนี่ย ผมก็บอกเลยว่ามีข่าวที่แบบว่า <laughs> สุดสลดมากเลยเพื่อนๆหดหู่มากนะครับผมได้ไปเจอข่าวหนึ่งนะเป็นข่าวของทางด้านนาคอมของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆ เพื่อนน่าจะรู้จักกับทางด้านนาคอมของเรานั่นดีอ่าดีนะครับก็เป็นของทางด้านอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นบุคคลนี้ให้ดูฮะ ก็เป็นบุคคลที่สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ต่างๆให้กับแบบแบบว่าประเทศไทยเราเนาะผมเนี่ยรู้จักกับทางด้านเกมแล้วก็ต่างๆเนี่ยแล้วก็รู้จักวงการตลกได้เนี่ยก็เพราะแบบว่าอ่ามีน้าค่อมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับสำหรับทางด้านน้าค่อมนะนะครับก็รูปที่ผมขึ้นมาเนี่ยจะเป็นของทางด้านน้าค่อมที่ตอนที่ไปพากย์เสียงของทางด้านเกมที่มีชื่อว่า Hero of the New Earth นะครับผมก็เป็นของทางด้านฮอนนั่นเองนะครับใครที่เล่นฮอนมาเนี่ยใครที่เป็นแบบว่ายุคเมื่อย้อนไปสมัยยุคแบบว่า เจ็ดแปด ปีก่อนน่ะน่าจะรู้จักกันดีของทางด้านฮอนนะครับก็นั่นแหละนะครับผมก็แบบว่าขอแสดงความเสียใจนะครับไว้อาลัยนะครับให้กับน้าค่อมด้วยนะครับก็เอ่อ ด้วยจากเสียปัญหาเอ่อเสียชีวิตเนื่องจากโรคโควิดนะครับก็เป็นโรคหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านโควิดเนาะเพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันดีๆนะครับตำนานของเราได้จากกันไปแล้วนะครับแต่ยังอยู่ในใจของเราเสมอนะครับสำหรับทางด้านน้าค่อมชวนชื่นนะครับโอเค อืม ผมก็ <laughs> คือผมขอไปเพื่อนๆด้วยนะผมเป็นหวัดมากเลยตอนนี้คือผมหายใจไม่ค่อยออกนะครับผมแบบคัดจมูกมากคือผมเดินเอ่อไม่ใช่ผมไปเติมตังที่เอ่อ เซเว่นมานะครับผมไปเติม wallet มาเพื่อจะมาเติมไอเทมแบบว่าเติมเกมเนาะช่วงนี้ผมก็ให้แบบว่ารางวัลตัวเองให้แบบว่าเขาเรียกไงให้ความสุขให้ความสุขตัวเองนะครับกับหลายๆอย่างนะครับแต่ผมเนี่ยก็ได้ตากฝนมานะครับเป็นค่อนข้างเป็นหวัดหนักนะก็น่าจะอัดคลิปเสร็จน่าจะกินยาแล้วก็กินเอ่อกินข้าวกินยาพักผ่อนแล้วครับผมรู้สึกว่าผมเนี่ยร่างกายผมก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมเนี่ยปอดของผมไม่ค่อยดีด้วยถ้าติดโควิดมาผมบอกเลยว่าผมน่ะน่าจะเป็น <laughs> รายต่อไปที่ตามนครไปหรือเปล่านะครับโอเค <coughs> อ่ะก็เพื่อนๆเนี่ยรักษาสุขภาพกันดีๆนะครับเดินทางไปไหนก็ขอแบบว่าปลอดภัยแล้วกันนะครับโอเค สำหรับทางด้านอีเวนต์วันนี้นะครับเป็นของทางด้านอีเวนต์ไว้จิ้งจอกนะครับก็เป็นของทางด้านแม่มดจิ้งจอกสีขาวนั่นเองนะครับก็เป็นของทางด้านตัวละครที่กลับมาอ่า ย้อมสีนะครับให้ตามหาของทางด้านตำราแม่มดแล้วก็แมวดำแล้วก็เป็นหมวกนะครับอย่างละสามอันเพื่อนำมาแลกของทางด้านแม่มดจิ้งจอกสีขาวนะครับหรือว่าจะเป็นแบบการันตีนะครับให้ทายให้ใช้ของทางด้านเงาการันตีอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับนำมาแลกของทางด้านแม่มดจิ้งจอกได้นะครับสะสมของทางด้านแมวดำเนี่ยนำมาแลกแพ็คแพ็คการ์ดได้นะครับสุดฮิตนะแล้วก็เป็นล้มละลายนะครับวิกตอรี่กับล้มละลายนะครับ ส่วนอ่า หมวกหมวกเนี่ยผมไม่รู้ว่าเอาไปแลกอะไรได้ครับอ่ะแล้วก็เป็นอีเวนต์ของทางด้านการใช้เพชรครับใช้ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน จะนำมาแลกกล่องอัญมณีได้ครับเพื่อนๆเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นผลึกเนาะนะครับโอเคแล้วก็อีเวนต์อ่าทำอาหารยังเหมือนเดิมครับอีเวนต์ท่องเที่ยวอันนี้ก็เปิดเล่นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอีเวนต์ของทางด้านการล็อกอินแล้วก็รับของนะอันนี้ผมรับก่อนแล้วกันนะครับ มันถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมเพื่อนๆก็ใครที่สะสมครบแล้วก็อย่าลืมมารับนะครับสำหรับทางด้านของรางวัลพวกนี้นะได้ของรางวัลเยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ไม่รู้ผมจะได้อัดคลิปต่างๆอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าร่างกายผมเนี่ย <laughs> ค่อนข้างแบบว่าเอ่อ ง่ายๆเพื่อนๆผมเป็นโรคแบบว่าอารมณ์แบบหวัดเรื้อรังนะครับ ผมรักษาตัวเองไม่ดีนะครับ อารมณ์แบบว่าไม่ค่อยดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ร่างกายผมไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็อาจจะเป็นโรคภัยได้ง่ายนิดนึงนะครับ ผมเป็นผู้ชายที่แบบเปราะบางอ่อนแอมากนะครับเพื่อนๆ <laughs> เอ้ยก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตรงไหนไม่เต็มที่นะครับ ผมขออภัยเป็นณที่นี้ด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็รางวัลการเล่นประมาณนี้ครับ ทัวริซึมต่างๆเนาะอืม อีเวนต์นะครับ เป็นอีเวนต์ของทางด้านแจ็คพอตนะครับ ใช้รางวัลการสุ่มตั้งแต่สิบอ่าสิบเพชรจนถึงห้าสิบเพชรนะครับ มีเมกาแจ็คพอตด้วย แล้วก็มีระบบแบบ fix ไหมเอ่ย ไม่มีครับ อ่ะ อีเวนต์นะครับ ก็เป็นของทางด้านแม่มดจิ้งจอกสีขาวเนาะ ความสามารถนะครับ เมื่อเริ่ม เมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส โอกาสแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ รับคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าก่อสร้างทั้งหมดนะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คเนี่ย จะได้ อ่า จะสร้างแลนด์มาร์คตามฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นโดนนะครับ เป็นโดนกับได้เงินคืนเริ่มต้น turn นะ skill ที่หนึ่งครับ skill ที่สองนะจะเป็นบัตรเชิญนะครับ โอกาสอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ดิ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อไม่บวกเนี่ยจะเพิ่ม บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส อ่า ค่าผ่านทางคูณสองนะครับ แล้วก็โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วน buff เนี่ยจะเป็นของทางด้าน โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังและทอยเต๋า อ๋อ แล้วก็ผลักนะครับ เป็นหมัดชกนะครับเพื่อนๆ นะ สองร้อยเพชรนะ อีเวนต์นี้ฮะ แล้วก็เป็นต่างๆนะครับ อืม ส่วนอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับ มันจะมาพุธกดเพชรเหมือนเดิมเนาะ แผนที่เมิร์ดแลนด์นะครับ แล้วก็เป็นอีเวนต์การเล่นจัดอันดับนะครับ เป็นแผนที่ อ่า อะไรเนี่ย จัดอันดับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็แบรนด์ของทางด้าน อ่า ดาร์ซิสซิส แล้วก็ไอรีนนะครับ และเป็นของทางด้านเล่นเมิร์ดแลนด์นะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์ตาประทับนะครับ เพื่อนก็เปิดให้เล่นวันที่หนึ่งนะครับ ก็วันที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ เล่นเมิร์ดแลนด์ วันที่หนึ่งเล่นเมิร์ดแลนด์นะครับ เล่นสามครั้งรับตาประทับ วันที่สองเนี่ยเล่นแผนที่รถไฟนะครับ ก็ อ่า รับตาประทับ วันที่สามเนี่ยเล่นแผนที่หัตถเทพนะครับ ซีซั่นสองรับของทางด้านตาประทับ เก็บสะสมครบทุกสามอันน่ะ นำมาแลกของลูกบาศก์ได้นะ ลูกบาศก์หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันนะ หกอันน่ะ สามร้อยถึงหนึ่งพันนะครับ ผมจะเก็บสะสม สามร้อยถึงหนึ่งพัน แล้วกัน ผมจะขอการันตี สามร้อย แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นอีเวนต์ต้อนรับพิเศษการกลับมาของหนูเอื้อยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเอาหนูหนูเอื้อยมาเลยหลังหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าการต้อนรับกลับมาของหนูเอื้อยนะครับ ก็จะเป็นของทางด้านรางวัลการล็อกอิน แล้วก็เป็นรางวัลโกเพชรพิเศษครับ ตามนี้เลยเพื่อนๆสามารถมาอ่านได้เลยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษประมาณนี้ครับ อืม อ๋อ คัดจมูกเพื่อนๆ <laughs> ผมเริ่มคัดจมูกหนักแล้วนะครับ อีเวนต์เป็นของทางด้านการสุ่มแจ็คพอตนั่นเองนะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผมดูร้านค้าไปหนึ่งนะ ได้มาครับ แล้วก็มีของทางด้านอีเวนต์ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ก็คืออะไร เอ่ออีเวนต์เที่ยวรอบโลกครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมมาเที่ยวรอบโลกกันได้ครับเพื่อจะรับอ่าห้าร้อยเพชรนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านแสงนะผมขออนุญาตบินทวีปเพชรก่อนละกันนะครับทวีปเพชรจะอยู่ของทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือใช่ปะ ใช่ไหม เอเชียตะวันออกนะ <laughs> ตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะเอเชียตะวันออกนะครับก็ผมบินเพชรก่อนละกันนะครับเพื่อนๆนี่นะ โอเค อีเวนต์นะครับเป็นแบบแจ็คพอตนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูนะจากแจ็คอ่ากุญแจฟรีนะครับผมดองไว้ประมาณเก้าสิบเก้านะครับเพราะว่าสุ่มเว้นมาสุ่มเว้นไปเนี่ยมันก็ได้ของรางวัลเยอะนะยิ่งสุ่มเว้นจี้เนี่ยผมบอกเลยว่าได้ของรางวัลไอ้กุญแจเนี่ยไวมากฮะ อ่ะแล้วสุ่มห้ากุญแจครับ น่าจะการันตีนะผมว่าเว้นเนี่ยถ้าผมทำอ่ะ เออคัดจมูกหนักมากเลยเพื่อนๆ <laughs> เออคัดจมูกหนักมากจริงนะครับ คือผมน่าจะเป็นหวัดนะเพราะว่าผมตากฝนมานะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นโควิดก็แค่แบบผมบอกเลยว่าผมเนี่ย น่าจะตุยแน่นอนถ้าผมเป็นโควิดนะครับเพราะว่าร่างกายผมไม่แข็งแรงนะปอดผมไม่แข็งแรงนะครับน่าจะตุยแน่นอนนะถ้าผมเป็นนะ อ่ะก็ประมาณเกือบเท่าไหร่นะเกือบเอ่อ <laughs> เกือบร้อยกุญแจครับเพื่อนๆ อ่ะเพิ่งได้ตำราจอมเวทจิ้งจอกมาครับตำราแม่มดจิ้งจอกสีขาวนะครับโอ้โหเกือบร้อยกุญแจนะเพื่อนอ่ะร้อยกุญแจครับไม่ต้องเกือบแล้วล่ะนะครับก็ได้ของทางด้านกิจเอ่อ เขาเรียกไงล่ะ วัตถุดิบในอีเวนต์ฮะมาหนึ่งอันเท่านั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มเมกาแจ็คพอตสิ อ่ะห้าสิบเพชรฮะ เป็นหมวกครับเพื่อนๆหมวกนะผมไม่รู้ว่าหมวกออกยากเอาหมวกออกยากนะครับน่าจะออกยากป่ะหมวกอะ สุ่มจี้ครับ ห้าหมื่นทองอุ้ยมีแม่มดจิ้งจอกด้วยเพื่อนๆมีของทางด้านเอ่อการ์ดวัตถุดิบเอสด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองสักเท่าไหร่ดีสักห้าร้อยไหมผมชอบเมกาแจ็คพอตว่ะอ่ะลูกบาศก์แตงโมครับ โอ้โหอันนี้ผมว่าไม่ควรใส่มาอย่างยิ่งนะไอเนี้ย <laughs> ห้าสิบเพชรโอเคห้าสิบเพชรถือว่าคืนคืนทุนนะครับเจ็ดหมื่นทองถือว่ากำไรอยู่นะ เจ็ดหมื่นทอง อ่ะห้าหมื่นทองครับ แมวดำออกยากหรอ เพชรเหลือสวยนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดผมชอบมากเลยนะเลขเลขหนึ่งเจ็ดครับอ่ะสุ่มประมาณห้าร้อยเพชรแล้วนะฮะได้เงามาหนึ่งอันแล้วครับเพื่อนๆก็ถามว่าได้วัตถุดิบมาเนี่ยเยอะไหมก็บอกเลยว่าได้มาอย่างละอันเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ <laughs> แมวออกยากหรอน่าจะแมวออกยากหรอ แต่วันนี้ผมน่าสุ่มมากนะเพราะว่าอะไรผมจะได้เนี่ยกล่องจี้เพื่อนๆเดี๋ยวรอไว้ค่อยสุ่มในไลฟ์แล้วกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมอาจจะไม่มีไลฟ์นะก็เดี๋ยวรอไว้ของทางด้านไอ วันที่ผมรักษาสุขภาพดีๆก่อนแล้วกันนะวันประมาณวันเสาร์อาทิตย์แหละครับ โอเคผมน่าจะสุ่มแล้วกันนะเพื่อนๆตอนแรกว่าจะไม่ทำแหละว่าจะเก็บเพชรนะแต่ผมอยากได้อัญมณีไปสุ่มเล่นดูนะฮะไปรีวิวนะครับว่าเราจะได้อะไรดีๆนะฮะใน สามพัน เพชรเนี่ยฮะ ผมว่าแนะนำให้สุ่มเป็นเมกาดีกว่านะสุ่มสิบเพชรอะผมว่าวัตถุดิบมันไม่ค่อยออกเลยเพื่อนๆนะครับวัตถุดิบไม่ออกจริงๆนะ ต้องเป็นเมกาเพื่อนๆผมว่าเมกาน่าจะออกดีกว่าไหนปะแมวดำ ผมว่าหมวกน่าจะออกยากครับ เดานะเจ็ดสิบเพชรครับอันนี้ดี โอ้โหพรีเมียม ผมว่าเนี่ย ไอแพ็กการ์ดพรีเมียมอ่ะอย่าใส่มาเถอะอ่ะแมวดำมาสองครับ ปากกาผลึก ตำราครับตำรามาสองนะ ขาดหมวกอีกสองครับนี่หมวกมาสองครับอ่ะ ผมว่ามีโอกาสปิดอยู่นะแมวดำมาครบครับ ขาดหมวกอย่างละอันนะขาดหมวกกับตำราอย่างละอันครับ ผมสุ่มเลยแล้วกันนะเพื่อนเพราะสุ่มมาขนาดนี้แล้ว อ่ะแมวดำมาน่าจะมาครบแล้วปะแมวดำ ขาดอ่าของทางด้านตำราครับกับหมวกนะ อืมเจ็ดสิบเพชร บาทเพชร เจ็ดสิบเพชร ห้าสิบเพชร ห้าหมื่นเจ็ดสิบเพชรอีกแล้ว เจ็ดสิบเพชรออกดีมากนะเพื่อนๆอ่ะหมวกครับหมวกมาครบนะขาดตำราครับเพื่อนๆน่าจะปิดแล้วนะผมว่าเพราะว่ารู้สึกว่าตำราเนี่ยจะออกง่ายเปล่านะผมเติมผมก็คิดว่าน่าจะปิดนะครับ ประประมาณเท่าไหร่นะเว้นเนี่ยประมาณ สามพันปะสามพันนะครับ ก็สุ่มประมาณเดี๋ยวต้องดูว่าเงากี่เงานะเพื่อนนะครับโอ้มีเอสด้วยไดน่า ก็ผมผมบอกเลยว่ามันโหดไหมมันมันมันเป็นการ์ดที่ไม่ค่อยโหดนะเพื่อนใช้คำว่าไม่ค่อยโหดก็ก็ดูไงอยู่มันไม่โหดนะเพื่อนนะครับการนี้ถามว่าอ่าผมทำทำไมเพราะว่าผมจะเอาอัญมณีนั่นเองเพื่อนๆนะครับผมชอบอัญมณีมากนะครับแล้วก็การรีวิวเว้นให้เพื่อนๆดูนะว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งหรือเปล่านะครับก็บอกเลยว่ามันไม่เก่งนะ ก็ใครที่มีเพชรอ่าประมาณ สามพัน หรือ สี่พัน น่ะนะครับอย่าทำนะครับเว้นนี้ผมบอกเลยว่าอย่าทำนะครับ ผมบอกเลยว่าอย่าทำนะครับอ่ะ แล้วก็ได้อะไรมาอีกนะเดี๋ยวดูซิ อ่ะปากกาผลึกนะครับ ยังไม่หมดมาหนึ่ง สองสามพันห้า ประมาณเท่าไหร่นะพันห้าหรอสองพันหรอประมาณสองพันหรอ อ่ะแล้วก็เป็นลูกอ่าแพ็กการ์ดแบบนี้มาขายครับเพื่อนๆเป็นลูกอมดาวนะ ผมว่า หมวกเนี่ยน่าจะออกยากนะผมคิดว่าเพราะหมวกมันไม่มีให้แลกใช่ปะเออนะครับหมวกน่าจะออกยากอันนี้น่าจะออกง่ายแหละตำรานะครับแต่ผมลองไปเล่นเอาแล้วกันนะครับใช้เพชรอีกเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูซิ เฮ้ยเพชรอีกประมาณผมใช้ประมาณแค่ สองพันสี่ร้อย เลยเองเหรออีเวนต์เนี่ยนะครับเล่น tourism มาหรือว่าเล่นรอบมาผมว่าน่าจะปิดแล้วแหละนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงชอบแล้วกันสำหรับการรีวิวนะรักษาสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับช่วงนี้โควิดเนาะก็เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะครับไปละบ๊ายบายโชคดีทุกคนครับ